มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ผู้คนบนโลก 7,000 ล้านคน มีความแตกต่างกันทางรูปร่างสูงต่ำดำขาวต่างๆ มากมายเลย แต่วันนี้คุณรู้หรือยังว่า แล้วความแตกต่างระดับจิตใจมีอยู่ไหม
เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะครับมีหน้าตาที่เหมือนกันในทางกายภาพนะครับแต่ว่าจิตใจของเราเนี่ยเราทุกคนแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่จะพัฒนาจิตของตนเองให้สว่างไสวนะครับดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป
รายการคนตัวเบาวันนี้คุณพระสินจะมาแจกแจงให้เราเข้าใจชัดเจนเลยว่า ความแตกต่างในด้านจิตใจที่จะเป็นเป้าหมายในการพัฒนาจิตของเรา 7 ระดับนั้นมีอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมอย่างตั้งใจพร้อมๆกันเลยนะครับ
ถ้าเราจะแบ่งประเภทของมนุษย์เนี่ยเราจะแบ่งได้หลายๆแบบนะครับ เริ่มจากระดับที่1เนี่ยเรียกว่าทรชนก็คือในความเป็นทรชนเนี่ยก็เป็นบุคคลประเภทที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผลประโยชน์นะครับก็อาจจะเบียดเบียนผู้อื่นโดยเจตนาอาจจะมีการคดโกงอาจจะมีการประหัตประหารทำร้ายชีวิตผู้อื่น ด้วยวิสัยอย่างนี้ครับก็เป็นบุคคลที่อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดก็คือทรชน ถัดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าปุถุชนปุถุชนก็คือบุคคลที่ อาจจะยังทำความผิดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเมื่อทำความผิดเล็กๆน้อยๆนั้นแล้วเนี่ยก็มีความละอายใจ รู้สึกผิดนะครับรู้สึกเกรงกลัวต่อ บาปบุญคุณโทษที่ตนเองได้กระทำพูดง่ายๆก็คือแม้จะมีความผิดบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ลึกๆข้างในเนี่ยยังมีสามัญสำนึกของความดีงาม แบบนี้ก็เป็นบุคคลที่อยู่ในระดับปุถุชน ถัดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ากัลยาณชน กัลยาณชนเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่มีข้อประพฤติที่จะไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทางด้านร่างกายทางด้านวาจา ใครก็ตามที่คิดอย่างนี้นะครับแล้วก็งดเว้นในการเบียดเบียนผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในระดับกัลยาณชน ถ้าถัดไปจากนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปราชญ์ชน ปราชญ์ชนก็คือเป็นบุคคลที่เห็นโทษนะครับของลาภยศสรรเสริญและความสุขนะครับที่ได้จากการกินการเสวยกามเกียรติต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับปราชญ์ชนเนี่ยลักษณะก็คือจะรู้จักชำเลืองมองจิตใจของตนเองว่าณขณะนี้ ฉันมีจิตใจที่ไปยึดกับวัตถุเงินทองมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เริ่มต้นที่จะฝึกตนเองฝึกตนเองในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง หนีวัดเข้าป่านะครับแต่หมายความว่าเมื่อครอบครองสิ่งใด ก็พยายามจะสังเกตใจตนเองว่าจิตใจของเราเนี่ยเข้าไปยึดกับสิ่งนั้นหรือไม่ใจเราเข้าไปยึดกับเงินหรือไม่ใจเราเข้าไปยึดกับอำนาจหรือไม่ใจเราเข้าไปยึดกับคำสรรเสริญหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับถัดจากปราชญ์ชนก็เป็น ลักษณะที่สูงขึ้นไปนะครับเขาเรียกว่าวินยูชน วินยูชนเนี่ยก็คือผู้ที่ฝึกตนจนพ้นไปจากการยึดติดในลาภยศสรรเสริญแล้วนะครับหรือที่พระพุทธองค์ท่านเรียกว่าโลกธรรม ก็ประกอบด้วยวัตถุประกอบด้วย คำยกย่องอำนาจประกอบด้วยชื่อเสียงต่างๆ คือในลักษณะของวินยูชนเนี่ยเป็นบุคคลที่อาจจะครอบครองสิ่งเหล่านั้นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีจิตใจที่หวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านั้นแล้ว อาจจะเป็นคนร่ำรวยก็ได้นะครับแต่ว่าตนเองไม่ได้ยึดติดกับเงินที่ตนเองมี อาจจะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงส่งก็ได้แต่ว่าไม่ได้มีใจเข้าไปยึดโยงกับตำแหน่งนั้นแล้วนะครับลักษณะนี้เรียกว่าวินยูชน ถ้าสูงไปกว่านั้นอีกนะครับเขาเรียกว่าโพธิสัตว์ชน พระโพธิสัตว์เนี่ยคือลักษณะของบุคคลที่ใช้ชีวิตนะครับใช้กายใจ ใช้เวลาใช้ศักยภาพของตนเองเนี่ยเป็นไปเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นโดยส่วนใหญ่ โลกใบนี้ก็มีพระโพธิสัตว์อยู่มากมายนะครับเป็นบุคคลที่ทรงคุณูปการทำสิ่งต่างๆกับเพื่อนมนุษย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าอยู่สูงขึ้นไปกว่าอีกเขาเรียกว่าอริยบุคคล ก็คือเป็นผู้ที่สามารถที่จะมีสติปัญญาทำลายความโลภ ความโกรธความหลงของตนเองได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะครับมีหน้าตา ที่เหมือนกันในทางกายภาพนะครับแต่ว่าจิตใจของเราเนี่ยเราทุกคนแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่จะพัฒนาจิตของตนเองให้สว่างไสวนะครับดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ในท้ายที่สุดนี้เนี่ยมนุษย์ทุกคนเมื่อมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นะครับก็สามารถเข้าถึงความดีสูงสุดก็คือคนคนหนึ่งเนี่ยถ้าคิดตั้งใจจริงๆที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะสามารถที่จะทำลายความโลภความโกรธความหลงของตนเองได้ไอ้ตรงนั้นนะคือศักยภาพสูงสุดที่มนุษย์ทุกคนควรจะเดินทางไปให้ถึง
มองเห็นภาพชัดไหมครับว่าระดับจิตใจของมนุษย์นั้นจะทำให้มนุษย์เนี่ย แบ่งระดับออกเป็นถึง7ระดับเลยตั้งแต่ทรชน คนที่โอ้โหเต็มที่จัดเต็มหนาไปด้วยกิเลสสุดๆทำทุกอย่างเบียดเบียนคนทุกอย่าง ยกระดับดีขึ้นมาหน่อยจิตใจดีขึ้นมาหน่อยก็เป็น ปุถุชน ก็ยังมีทำดีทำชั่วอยู่บ้างแต่ก็ยังพอรู้สึกเวลาทำไม่ดีก็รู้สึกทุกข์ระทมอยู่บ้าง กัลยาณชนเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่ดีแล้วครับไม่อยากเบียดเบียนผู้อื่นจากนั้นก็ยกระดับต่อไปเป็น ปราชญ์ชน เริ่มตระหนักแล้วว่า ลาภยศสรรเสริญเป็นสิ่งที่ไม่จีรัง นั้นยกระดับไปเป็นวินยูชนที่พร้อมจะละโลกธรรมได้อย่างชัดเจนขึ้น จากนั้นเป็นโพธิสัตว์ชนที่ใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นแบบ 100% เลย สุดท้าย อริยชน นั่นคือจิตใจที่ครบถ้วนสมบูรณ์หมดจดปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิง นั่นคือ step ที่เราทุกคนสามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะครับ และทุกวันนี้คุณผู้ชมครับ พิจารณาจากที่คุณพศินแจกแจงมาแล้ว คุณอยู่ในระดับไหน และผมขอเป็นกำลังใจให้เราทุกคนนะครับ เราทุกคนมีศักยภาพ คุณพศินก็บอกแล้วว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราเกิดมาด้วยศักยภาพที่จะยกระดับไปจนถึงอริยชนกันได้ทุกๆคนเลยครับ ขอเป็นกำลังใจให้สุดๆเลยครับ และการคนตัวเบาขอขอบคุณคุณพศินอินทวงศ์มากๆเลยนะครับ ที่นำเรื่องราวความเป็นจริงมาทำให้เราได้เข้าใจกันแบบชัดเจนแล้วก็เรียบง่ายด้วย อยากย้ำว่าเทปนี้ถ้าท่านดูมาถึงวินาทีนี้เนี่ยอยากให้ดูซ้ำแล้วสำรวจตัวเองให้ชัดนะครับ ว่าท่านกำลังเป็นบุคคลอยู่ในระดับใด และก็จะได้ตั้งเป้าหมายพัฒนาตนเองต่อไปครับ ขอบคุณโลแลนเนเจอร์โค้ดครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติกับโลแลนเนเจอร์โค้ดครับที่สนับสนุนให้เราได้ทำสิ่งดีๆเหล่านี้ตลอดมาครับ อย่าลืมนะครับว่าเราทุกคนสามารถพัฒนาตนให้มีจิตใจสว่างไสวได้ทุกๆวินาทีเลยครับ ขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย